ขออีกที
ขออีกทีนึง
ขอเบรกอีกทีเหรอ
อ่าโอเคโอเค
อ่ะถ้าเบรกอ่ะ
ลองลองเอาหมวยจับ เออ
เอาขาถีบมาเลยตอนเบรก
เอา มี present
จาน
เอาเตรียมตัวสมมติขึ้นสะพานหนึ่งสองสาม
อ้าว
เอาที่สะพานสะพานเตี้ยเอาสะพานน้ำเปรี้ยวที่สูงที่เรือยอดผ่านนะ
อ่ะสะพานสูงสะพานสูง
เดี๋ยวขึ้นสะพานหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้โห เกือบเกือบไม่พ้นพ้นแล้วพ้น
ก็ก็กระโดดลงแล้วอ่ะตั้งแต่ขึ้นสะพาน
สะพานมันสูงไงสะพานสูงโอเคได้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 
อาจารย์ จานเบรกเบรกอ่ะ
ยังไม่ถึง
ยังยังเบรก
เดี๋ยวนี่ เดี๋ยว เอาโค้งโค้งก่อนโค้งซ้าย ขวา เออทำท่าขี่ ขี่ปุ๊บหมาวิ่งตัดหน้าเบรก โอ
เยี่ยม
้ใช้ได้ใช้ได้
จานเจ็บหลัง
ฮะ
เจ็บหลังเลย
อะไรที่มา โอ โอเคเอาขึ้น
โอเคพร้อมอ้าวเอาใหม่เอาใหม่ทำท่าขึ้นจักรยานใหม่โจ้ ขึ้นก่อนขึ้นจักรยานก่อน
เออเอา
เอาขาตั้งขึ้นยัง
ขาตั้งไม่ได้ขึ้นเอากลับมาใหม่ อ๋อมีอีกขาหนึ่ง
โอเคพร้อมนะพี่เนยช่วยกันนะคะสามสี่พศ
สอง
สองพันห้าร้อย เอาหมวยผมดกขี่รถจักรยานขี่ไปเอามือลูบอาน
ลูกลูก
ขี่ไปเอามือลูบอานพอถึงสะพานเด้งขึ้นเด้งลงพอถึงสะพานเด้งขึ้นเด้งลง
เอ้ ย ดิ้ง ดิ้งดิ้งดิ้ง ดิ้ง
ขี่ไปพอถึงทางโค้งขี่ไปพอถึงทางโค้งเอาหมวยโดดลงเอามือลูบอานเอาหมวยโดดลงเอามือลูบอาน
ไป อานอยู่เฉยๆดิ อะไรวะ
อ่ะ
อยู่เฉยๆ ไว้เขาลงปุ๊บลูกอานไม่ต้องมาหา
มันไปเองมันอาจารย์
ด้วยอัตโนมัติใช่ไหมด้วยอัตโนมัติใช่ไหม
เป็น automatic ใช่ไหม
ครับ
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะอีกรอบหนึ่งเอาขึ้นจักรยานใหม่
อีกรอบหนึ่ง อ่าขึ้น
ขึ้นจักรยานใหม่ โอเคนะสามสี่พศสองพันห้าร้อยหกเอามวยผมดกขี่รถจักรยานขี่ไปเอามือลูบอาน
เอาหมดยก อ่า
ขี่ไปเอามือลูบอานพอถึงสะพานเด้งขึ้นเด้งลงพอถึงสะพานเด้งขึ้นเด้งลง
ถูกเลยเออ เด้ง
ขี่ไปพอถึงทางโค้ง
พอถึงทางโค้ง
ขี่ไปพอถึงทางโค้งเอาหมวยโดดลงเอามือลูบอานเอาหมวยโดดลงเอามือลูบอาน
ไปพอถึงทางโค้งเอาหมวย โอ้โห เป็น auto
อะไรนะคะ
เป็น automatic รถ
automatic ใช่ไหม